ทุกขอริยสัจเป็นสิ่งที่ควรรอบรู้ ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจมีสี่อย่างเหล่านี้ สี่อย่างเหล่าไหนเรา สี่อย่างคือ ทุกขอริยสัจ ทุกขสมุทัยอริยสัจ ทุกขนิโรธอริยสัจ และทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แลคืออริยสัจสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาอริยสัจสี่เหล่านี้ อริยสัจสี่ที่ใครๆควรรอบรู้มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจสี่ที่ใครๆควรรอบรู้เป็นอย่างไรเรา ภิกษุทั้งหลาย อริยสัจที่ใครๆควรรอบรู้นั้น ได้แก่อริยสัจคือทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ พวกเธอทั้งหลาย พึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามที่เป็นจริงว่า ทุกข์เป็นเช่นนี้ เช่นนี้ ดังนี้เถิด